เห็ดนางนวลสีชมพูจะมีหมวกกว้าง 2-5 เซนติเมตร รูปพัดหรือกลวยตื้น สีครีมอมชมพู สามารถเพาะในถุงได้เหมือนเห็ดทั่วไป ส่วนเห็ดตัวนี้เห็ดภูฐานเป็นเห็ดในตระกูลเห็ดนางรม มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศภูฏาน แต่รู้จักกันทั่วไปว่าเห็ดภูฐานค่ะ สำหรับตัวนี้เป็นเห็ดนางรมฮังการี ซึ่งเป็นเห็ดที่ออกได้ดีตลอดทั้งปี คุณธิดาไทยทัศน์กุลเจ้าของศูนย์รวมสวนเห็ดบ้านอรัญญิก ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบอกว่า การเริ่มต้นเพาะเห็ดที่ง่ายที่สุดก็คือซื้อก้อนเห็ดจากฟาร์มเห็ดแล้วนำมาเปิดดอกที่บ้าน โดยให้น้ำและควบคุมความชื้น
เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากขบวนการเรียนรู้ก่อนนะคะ อาจจะซื้อก้อนเห็ดที่เต็มแล้วนะคะ เอาไปเพาะเลี้ยงเปิดดอก อาจจะมีตะกร้าสักใบกระมังสักใบหนึ่งผ้าขนหนูสะอาดสักผืนนะคะ แล้วก็มีฟอกกี้ก็เอาไปวางเรียง แล้วก็รดน้ำกระตุ้นให้เห็ดออกดอก ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 7-15 วัน
การเพาะเห็ดในระดับมืออาชีพต้องเตรียมตั้งแต่การเพาะเชื้อบนก้อนวุ้น นี่เป็นขวดวุ้นที่มีเชื้อเห็ดและตัดวุ้นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมใส่ลงไปในขวดเมล็ดข้าวฟ่าง เมื่อเชื้อเดินบนเมล็ดข้าวฟ่างแล้ว ก็นำเมล็ดข้าวฟ่างที่มีเชื้อเห็ดไปหยอดใส่ในก้อนเพาะ ที่เห็นขาวๆในก้อนเพาะนั่นก็คือเชื้อเห็ดที่แพร่ออกไปจนเต็มขวด เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะออกเป็นดอกเห็ดออกมาค่ะ ส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งสิ้น 25-31 วันหลังจากหยอดเชื้อ เมื่อเก็บเห็ดแล้วจะทิ้งช่วง 15-20 วันก็จะมีเห็ดรอบใหม่ ซึ่งเห็ด1ก้อนจะเก็บได้ 3-6 เดือน ใครที่สนใจพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อ ซึ่งจะมีวิธีการเก็บเห็ดและเห็ดหลินจือสวยๆบนก้อนเพาะเห็ดมาให้ชมกันค่ะ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์สวัสดิ์กว้านข่าวมติชนทีวีรายงาน